สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เรียบร้อย เรืองไกร ซบพลังประชารัฐ หลังทิ้งทวนชงปปช.เชือด 20 สส.หญิงเพื่อไทย นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสว.ให้สัมภาษณ์กรณีมีรายชื่อเป็นกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณพุทธศักราช 2565 ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐว่า ไม่ได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณปี 2564 เป็นเพียงอนุกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคเสรีรวมไทยแต่พอร่วมประชุมทางสำนักงบประมาณก็มาพูดคุยด้วยบอกไม่มีคนแม่นกฎหมายและสรุปได้เท่าตนเขาถามว่าทำไมไม่ขึ้นห้องใหญ่ก็ชี้แจงไม่ได้เป็นกรรมาธิการโดยพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยก็พูดว่าไม่ได้เป็นกรรมาธิการทำไมไม่บอกเพราะจะให้โควต้าของพรรคภูมิใจไทยพอปีนี้มีการตั้งกรรมาธิการงบประมาณทางพรรคพลังประชารัฐที่เคยทำงานด้วยกันในพรรคเพื่อไทยก็มาชักชวนให้มาช่วยดูการจัดทำงบประมาณก็ตอบไปได้ว่าเพราะเป็นคนทำงานไม่ได้มีอะไรและในชั้นกรรมาธิการงบมองว่าถ้าอยู่เสียงข้างมากจะทำงานแล้วเกิดประโยชน์เพราะถ้าอยู่เสียงข้างน้อยจะทำอะไรได้ไม่มากและดูแล้วก็เพียงมาท้วงติงงบเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างเท่านั้นไม่ได้ต้องการทำอย่างจริงจังครั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ติดต่ออะไรมานานแล้วเมื่อพรรคพลังประชารัฐเสนอมาก็ยินดีทำงานให้สภา เมื่อถามว่าขณะนี้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือยังนายเรืองไกรตอบว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะตอบเพราะตอนนี้ขั้นตอนทางเอกสารยังไม่สมบูรณ์ถ้าเอกสารเรียบร้อยก็จะเป็นสมาชิกพรรคอย่างสมบูรณ์ เมื่อถามว่าถือเป็นการย้ายขั้วหรือไม่นายเรืองไกรตอบว่าไม่เกี่ยวตนทำงานอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้เพราะเป็นแมวที่จับหนูได้ทุกสีถ้ามันทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมยืนยันเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ตนดำเนินการไปก่อนหน้านี้ทั้งในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกหรือใครในซีกรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปไม่มีการถอนเรื่องและเท่าที่รู้สึกคนฝ่ายรัฐบาลเมื่อตนร้องไปไม่งอแงตีโพยตีพายตัดพ้อต่อว่าอะไรเขาก็ชี้แจงไปปกติต่างจากฝ่ายค้านที่พอร้องไปแล้วมีการโวยวาย เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบในส่วนของรัฐบาลนายกหรือคนอื่นๆเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่นายเรืองไกรกล่าวว่ายังทำเหมือนเดิมถ้าเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้องก็จะตรวจสอบเหมือนเดิมทั้งในส่วนของรัฐบาลฝ่ายค้านและในส่วนของกองทัพบกจะตรวจสอบเหมือนที่ผ่านมาอย่างงบลับในการพิจารณาชั้นกรรมาธิการงบประมาณก็จะให้ความสำคัญ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานายเรืองไกรได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.สอบสส.สุภาพสตรีพรรคเพื่อไทยจำนวน 20 คน กรณีส่งจดหมายเปิดผนึกถึงอธิบดีศาลอาญาโดยมีเนื้อหาในลักษณะที่อาจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 185 วงเล็บ 1 เพราะลงท้ายโดยการใช้สถานะสส.โดยปปช.เคยชี้มูลนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ทำหนังสือในลักษณะแทรกแซงกระทรวงวัฒนธรรม จะเห็นว่าอาจมีลักษณะการฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่คล้ายคลึงกัน ด้านนายวิรัช รัตนเศรษฐ สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์กรณีที่เกิดข้อสงสัยมีรายชื่อนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสว.เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 2565 สัดส่วนพรรคพลังประชารัฐว่าไม่มีอะไรให้น่าสงสัยเพราะนายเรืองไกรสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมาเป็นเดือนแล้วซึ่งเราเป็นพรรคใหญ่บางอย่างที่เราขาดไปก็ต้องเสริมตรงส่วนนั้นโดยเฉพาะเรื่องการพิจารณางบประมาณต้องให้คนที่มีความเข้าใจและเห็นว่านายเรืองไกรสามารถทำได้ก็มาเสริมตรงนั้นและกรณีนี้ยังไม่น่าตกใจถ้ามีการเลือกตั้งในครั้งหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเข้ามาช่วยงานด้านกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐด้วยหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าคงช่วยดูในส่วนที่เรายังขาดไป เมื่อถามย้ำว่างานด้านกฎหมายมีนายไพบูลย์ นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อดูแลจะซ้ำซ้อนกันหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าไม่เกี่ยวกันใครรับผิดชอบเรื่องใดก็ทำไปตรงไหนขาดก็เข้าไปเสริมเหมือนการทำงานที่ยังมีหลายแผนกทั้งนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรับทราบว่านายเรืองไกรมาเป็นสมาชิกพรรคแล้วพร้อมระบุว่าใครทำงานอะไรได้ก็ขอให้ช่วยกันทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์และสนามข่าว อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ